คุณนง นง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 คุณนงคุณนงเนาะโอเครับแซบครับ กระดูกทับเส้นประสาทเฮ้ยมีด้วยเหรอ ลุงว่ามีแต่เส้นประสาททับกระดูกมั้ง เออ นั่นนั่นนะ มีวิธีรักษาไหมอ่าแล้วกัน มันดีดีไหมล่ะ กระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย ลุงเท่าที่ลุงรู้นะมันปวดเนาะ มันปวดตรงไหนล่ะเอวหลังนี่นะครับส่วนมาก เออ ใช่นะ ถ้ามันปวดถามว่ามันดีไหมคำว่าปวด ไม่ดีแล้วจะรักษาไปทำไมล่ะเงี้ย เราลองคิดลองลองใช้ภาษากลับกันดูสิครับ ของไม่ดี มันอยู่ในตัวเรามันเจ็บมันปวด แล้วจะไปรักษามันเอ้ยมัน มันมันเป็นเหตุเป็นผลไหมเป็นเป็นตรรกะไหมเนี่ย ตรรกะคือเหตุผลเนี่ย มันหักล้างกันไหม หรือว่ามันไปด้วยกันได้ไหมไม่ได้ลุงว่าไม่ได้นะเออเพราะของไม่ดีไปรักษามันผมว่ามันไม่ใช่นะ ตาม common sense เลยโอเคนะเปลี่ยนภาษาครับท่าน นะ คำว่ากระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยมัน มันมันเส้นไหนล่ะเส้นใหญ่เส้นเล็ก เขียวเหลืองหรือแดง ถามย้อนเขาสิครับเราไม่ถามย้อนเขา ถ้าเขาบอกเออเส้นใหญ่ สีแดง ถ้าเขารู้จริง เขาต้องทำให้เราหายแน่นอน เห็นไหม ในเมื่อไม่หายก็แปลว่าเขารู้ไม่จริง เมื่อรู้ไม่จริงเราจะเที่ยวแล้วเที่ยวขือไปหาเขาไปทำไมล่ะเออ นะ ไปทีแล้วก็เจอแต่เคมีใช่ไหมล่ะ เพิ่มแล้วเพิ่มอีก นะ หนึ่งไม่พอต่อสองประมาณนั้น ก็เลยเรื้อรังสุดท้ายแล้วใช่ไม่ใช่ครับทีนี้วิธีการของลุงนี่นะครับในการที่จะให้ หายปวด หลังปวดเอวปวดสารพัดร้อยแปดปวดก็แล้วกันนะ งับอากาศนะ นะดูไอ้ reset ร่างกายครับผมนั่นๆนะ ไป ดู reset ร่างกายนี่จะสุดยอดเลยนะครับคุณ น้อง นะเอางี้กันแล้วกัน ช่วยตัวนิดนึงครับผม โอเคใช้ความพยายามหน่อยเดียวก็จะรู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยมันได้จริงเว้ยลุงงอก แล้วค่อยขอแล้วค่อยขอบคุณลุงงอกไปทีหลังตามพิมพ์มากันแล้วกัน นะจะขอบคุณที่จะแสดงความเห็นมาก็เชิญตามทีหลังนะครับคุณน้องโอเคจบแค่นี้ครับ